นี่เลย เสืออ้วนกับช้างนะครับเนาะ
ใช้ให้
นะครับ
หมกนุกแดงแล้วฟังของแท้
ซุ้มโค้งยีราฟก็มี
ขายไฟประดับให้ร้านคุณสวยแปลกใหม่
นะ สนใจสั่งได้ดู
โปรโมชั่นแรงแรงที่ไม่เคยมีมาก่อน
ครับดูเลย
ราคาสุดคุ้มไม่ต้องรอใคร
อ่าสวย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  สั่งได้นะครับทำได้ทำได้ทุกแบบนะ
แรงของดีจากใช้มุกแดงและฟาร์ม
ทำได้ทุกแบบเดี๋ยวเดี๋ยวจับกล้องดู
ไฟประดับ
เลยที่ Light Farm ของเรา
ไฟตั้งติดง่ายทุกสถานที่งานปาร์ตี้งานแต่งมี
นี่เป็นซุ้มโค้งยีราฟ
ใช้มุกแดงและฟาร์มความโดดเด่นให้คุณเห็นจัดเต็มทุกเทศกาล
ซุ้มโค้งซุ้มโค้ง นะ ได้เนาะ
เป็นห้องนอน
ครับเป็นตุ๊กตาเป่าลม
ห้องร้านคาเฟ่สุดชิค
ตุ๊กตาเป่าลมนะครับที่ไลฟ์ฟาร์ม
หรือโรงแรมรีสอร์ทให้สวยได้ทุกแบบ
นะเป็นรัก Light Farm เห็นไหม
ของดีจากใช้ มุกแดงเราบังขายทั่วทั้งไทยส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสบายใจได้เลยของดีของแท้ต้องใช้มุกแดงและฟาร์มแน่นอน
นี่ครับสวยๆเลย นะที่ไลฟ์ฟาร์มของเราเนาะ
ส่งฟรีทุกแห่งแค่โทรมาตอนนี้
ตัวใหญ่ๆบอลลูน
สกูคิง
ใจสั่งได้นะครับว่าชัดไหม
คิงสกูสกูติดต่อได้ทันที
เห็นไหม ที่ชัยบุกแดงนะครับนะ
ให้ใช้มุกแดง Light Farm ในส่วนหนึ่งในงานของคุณ ของดีของแดงต้องใช้มุกแดงและฟาร์มไฟประดับไฟตั้งติดง่ายทุกสถานที่งานปาร์ตี้งานแต่งไม่ใช่มุกแดงและฟาร์มความโดดเด่นให้คุณเห็นจัดเต็มทุกเทศกาลเป็นห้องนอนห้องร้านคาเฟ่สุดชิคหรือโรงแรมรีสอร์ทได้ทุกแบบ ของดีจะใช้มุกแดงและฟาร์มขายทั่วทั้งแผง
ที่ไลฟ์ฟาร์มของเรานะครับนะที่ Light Farm ของเรานะครับนะสวยๆเลย
จะเป็นทุกเทศกาลเป็นห้องนอนห้องร้านคาเฟ่สุดชิค
กล้อง เลยสวยๆนะครับนะ
หรือโรงแรมรีสอร์ท ให้สวยได้ทุกแนวปาร์ตี้งานแต่งไม่ใช้มุกแดงและฟาร์มความโดดเด่นให้คุณเห็นจัดเต็มทุกเทศกาล
นี่ครับสวยๆเลย ที่ไลฟ์ฟาร์มของเราเนาะ ตัวใหญ่ๆ บอลลูน ใจสั่งได้นะครับว่าชัดไหม เห็นไหม ที่ชัยบุกแดงนะครับนะ ที่ Light Farm ของเรานะครับนะที่ Light Farm ของเรานะครับนะสวยๆเลยนะกล้องเลย เลยสวยๆนะครับนะ